แม่คลิปนี้นะครับจะพามาดู ใบไม้สีทองนะครับแม่อารามสวยเลยนะครับต้นนี้ เอาให้ทายนะครับเอา10 วินาที ใครทายถูกบ้าง แม่สวยจริงๆ คือไม้ชนิดนี้เนี่ยเยอะนะที่สวนผมก็เป็นพันต้นแล้วนะครับ ผมว่าปีนี้ผมจะเพาะอีกสัก 200-300 ต้นนะครับเสริมเข้าไปจุดไหนมันยังห่าง ใบมันร่มเงาดีด้วยนะครับ ต้นมะฮอกกานีนะครับนี่มะฮอกกานีต้นนี้น่าจะประมาณสัก5 ปีนะพวกนี้5 ปี คือมะฮอกกานีเนี่ย ดูใบมันสิ สวยทองอลามเลย คือแต่ละต้นเนี่ย เวลามันจะผลัดใบนะครับเฉดสีของมันเนี่ย มันจะไม่ทองแบบนี้ทุกต้นนะ บางต้นออกทองอ่อนกว่านี้นะครับบางต้นออกแดงเหมือนเมเปิลนะ แต่ต้นนี้เนี่ยโอ้โหทองสวยเลย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องการผลัดใบของมะฮอกกานี ให้ฟังนะครับ ที่สวนผมเนี่ย บางต้นไม่ผลัดใบนะ บางต้นบางทีไม่ผลัดใบ บางปีนะครับ บางต้นผลัดใบไปแล้วนะครับ อย่างต้นเล็กเนี่ยต้นนี้ นี่ ใบอ่อนๆเห็นไหม อันนี้ ผลัดใบจนแตกใบแล้ว ต้นนี้กำลัง เมื่อเปลี่ยนเป็นสีทองทั้งต้นแบบนี้นะครับก็จะ ร่วงหล่นพรึบเลยนะครับพร้อมๆกันประมาณสัปดาห์เดียวร่วงหล่นหมดแล้วก็แตกยอดใหม่ทันทีนะครับมะฮอกกานีไม่ผลัดใบนานเหมือนพวกพยุงอย่างพยุงอย่างเงี้ยผลัดใบมาเป็นเดือนแล้วยังไม่แตกยอดนะครับ แล้วก็มะฮอกกานีแต่ละต้นมันไม่ผลัดใบพร้อมกัน อย่างต้นนี้ก็กำลังเหลืองๆนิดนึงนะครับ ก็จะผลัดลงมา มีบางต้นนะผมสังเกตเอามันไม่ผลัดใบก็มีแต่มันก็คงแบบร่วงลงเรื่อยๆแล้วมั้ง แต่บางต้นเนี่ยพอ เหลืองทั้งต้นก็ผลัดปลุบเลยอย่างต้นนี้เห็นไหม ต้นใหญ่ต้นนี้ก็ยังไม่ผลัดใบแต่ต้นนี้เริ่มแล้ว ต้นด้านนี้เริ่มใบแดงๆแล้วนะครับ เริ่มจะผลัดใบแล้ว การที่มะฮอกกานีเนี่ยมันไม่ผลัดใบพร้อมกันเนี่ย มันก็ทำให้ป่าเรา ร่มรื่นนะครับเนี่ยเห็นไหมโซนนี้ของผมเนี่ยมองไปโซนอื่นเนี่ยแดดออกอยู่แต่โซนนี้ร่มรื่นตลอดเลย นะครับเพราะว่าโซนนี้จะมะฮอกกานีเยอะหน่อยนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะเพาะเพิ่มนะครับปีนี้จะมีบางโซนที่ต้นไม้ยังห่าง ก็เอาไปเสริมๆมันได้จะได้ร่มๆแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ใบเขียว ยังไม่ผลัดใบ มะฮอกกานีนะครับผมก็ปลูกกระจายคละเคล้ากันไปกับไม้อื่นๆนะ มีทุกโซนนะครับปะปนกันไปต้นเล็กต้นใหญ่ต้นปลูกก่อนปลูกหลัง ผมว่า มันสวยตรงที่ ใบมันนี่แหละนะครับ เป็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีแบบที่เขาไปดูแบบต่างประเทศอะ อย่างมุมนั้นนะครับ 2-3 ต้นเห็นไหม เขียวร่มเงา ส่วนมะค่าต้นนี้ โอ้โหกำลังจะแตกยอดใหม่เนี่ย ใบร่วงไปเป็นเดือนแล้วมะค่านะครับ ถ้าเรา ปลูกมะฮอกกานีสลับไปด้วยเนี่ยโอ้โหมันก็สร้างความร่มรื่นความเขียวขจีให้สวนเรา ฤดูแล้งแบบนี้ฤดูร้อนแบบนี้นะครับแม้ต้นไม้ชนิดอื่นผลัดใบ ร้อนนะครับ <laughs> แต่ถ้ามีมะฮอกกานีคละเคล้าไป ก็โอเคนะครับสร้างความร่มรื่นให้ได้ อย่างต้นนี้ก็ใช่นะครับมะฮอกกานีเหมือนกัน นั่นก็ใช่ จริงๆไม้ที่ไม่ผลัดใบ หรือว่าผลัดใบไม่พร้อมกันเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะครับ บางชนิดมันไม่ผลัดใบก็มี นะครับใบเขียวตลอดปีแต่ก็มีหล่นร่วงบ้างนะครับอย่างต้นว่าอย่างเงี้ย เขียวทั้งต้นนั่นแหละแต่ว่าก็มีหล่นร่วงลงบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็แตกยอดใหม่มาเรื่อยๆนะครับไม่ผลัดทั้งต้น ส่วนต้นทรงต้นสักพวกนี้ พลึบพลับร่วงทั้งต้นนะครับพยุงพวกนี้มาฆ่า ผลัดใบทั้งต้นนะครับ อย่างยางนาก็ผลัดแป๊บนึงนะครับ อ๋อเนี่ยอย่างนี้มะฮอกกานีอ๋อนี่ร่วงไปทั้งต้นแล้วนะกำลังแตกยอดใหม่ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนี่ แตกยอดใหม่แล้วนะครับ ต้นไม้แตกยอดใหม่เดี๋ยวฝนก็มานะครับเขาบอกว่าฝนจะมาประมาณ20ถึง24 กุมภานะครับบวกลบ ก็ถ้าฝนมาสักรอบหนึ่งเนี่ยโอ้โหสวนผมจะเต็มไปด้วยจักจั่นเลยนะครับทีนี้ รับรองนะครับร้องระงมเลยแหละนะครับปีนี้น่าจะยิ่งเยอะนะจักจั่นที่สวนนะครับ มะฮอกกานีนะครับโอ้โหถือว่าเป็นไม้เนื้อดีเลยแหละนะครับนี่ก็ใช่นะ ไม้เนื้อดีอาจจะไม่ใช่เนื้อแข็งมากแต่ว่าก็ลายมันได้นะเขาเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำเครื่องดนตรีทำไวโอลินทำกีตาร์ได้นะครับ แล้วก็ผมว่ามันโตเร็วนะครับโตเร็ว ตรงดีด้วยนะ ตรงดีแล้วก็ ใบมันนี่แหละให้ร่มเงา สีสันสวยด้วย <laughs> ก่อนจะร่วงหล่นก็โอ้โหเป็นสีทองสวยเลย เยอะนะครับมะฮอกกานีที่สวนผม นู่นก็ใช่นะต้นใหญ่ๆเขียวทะมึนทึน ผมชอบตรงที่ว่ามันผลัดใบไม่พร้อมกันนี่แหละ อย่างเราสังเกตนะถ้าเป็นสวนเชิงเดี่ยวอะ สวนสักเชิงเดี่ยวอย่างเงี้ยเวลามันใบมันร่วงทั้งสวนเนี่ย โอ้มันไม่มีที่จะอยู่เลยนะมันร้อนมากเลยนะ แล้วนึกดูอะเนี่ยโซนอื่นแดดๆเห็นไหมมีแสงส่องโซนไหนที่มะฮอกกานีเยอะก็ร่มเงาแบบนี้ ร่มรื่นแขวนเปลนอนในสวนได้ทั้งวันถ้ามีศาลาพักผ่อนเนี่ยก็อยู่ในสวนได้ทั้งวันไม่ร้อนนะครับแบบนี้ ยัง ป่าอะไรล่ะป่าพยุงนะใครทำสวนพยุงแล้วปลูกพยุงเชิงเดี่ยวอย่างเงี้ย นึกดูนะเวลาใบมันร่วงอ่ะ มันร่วงตั้งแต่นู่น <laughs> กลางฤดูหนาวอ่ะกว่าจะแทงยอดใหม่ก็มีนาโน่นละมั้งพยุงนึงครับโอ้โห ร้อนเลยแหละยังสักเหมือนกัน ถ้าปลูกผสมผสานนี่ก็ถือเป็นข้อดีนะครับข้อดีของการปลูกไม้หลากหลายชนิด หลากหลายชนิดในที่นี้นะครับไม่ใช่แบบปลูกเป็นเบี้ยหัวแตกนะมีเป็นพัน ต้นก็มีเป็นพันชนิดเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะอย่างสวนผมนี่ก็คือ สมมุติว่าไม้หลักๆอ่ะ อย่างพยุงเนี่ยก็เยอะหน่อยมะฮอกกานีก็เยอะหน่อยนะครับ อย่างนาตะเคียนพวกนี้พยอมเยอะหน่อยไม้สักเยอะหน่อย ที่เหลือก็คละเคล้ากันไปอย่างละ10ต้น20ต้นก็มีบางอย่างเอามาสะสมนะครับ อย่างพวกอย่างเงี้ย ไม้ผลไม้ป่าอย่างเงี้ยก็อย่างละ20-30ต้นปะปนกันไปนะครับ ป <coughs> ลูกหลากหลายในที่นี้มันก็ <laughs> นั่นแหละหลากหลายอยู่แต่จำนวนไม้หลักๆเราก็มีจำนวนหน่อยเนาะ โอ้เย็นสบาย อ่ะคลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปกลับไปดูต้นนั้นอีกทีหนึ่ง โอ้โหดูมันดิ มันสีทองแบบกลางป่าเลยไหมกลางต้นอื่นๆต้นอื่นๆเนี่ย เขียวๆบ้าง แห้งๆเหี่ยวๆบ้างไม่มียอดบ้างแต่ดูมันดิ โอ้โหกระทบกับแสงแดดแล้วมันอลามมากเลย โอ้โหสวยๆ แต่บางต้นมันก็ไม่ได้สีทองแบบนี้นะอย่างที่ผมว่าไว้บางต้นจะออกโทนแบบสีแดงๆเหมือน ใบเมเปิ้ล โหแต่ต้นนี้ทองสวยเลย โหอลามอลาม สวยจริงๆอ่ะไปแล้วนะครับ